สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาอีกครั้งนะคะ กับข่าวเกี่ยวกับโครงการของรัฐบาล ธกสยืนยันจ่ายเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว เก้า ธันวาคมนี้ ธกสนะคะ พร้อมโอนเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วงเงินกว่า หกหมื่นสี่พัน ล้านบาทเลยทีเดียว โดยเริ่มจ่ายตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สิบสาม ธันวาคมนี้ค่ะ โดยมีเกษตรกรได้รับประโยชน์ในรอบนี้กว่า สามจุดห้าแปด ล้านครัวเรือนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นติดตามรับชมกันได้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลดีๆของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ นายกษามเงินหลวงนะคะ รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะคะ ธกสค่ะ เปิดเผยว่าตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ และมติที่ประชุมคณะกรรมการ ธกสเมื่อวันที่ สาม ธันวาคมที่ผ่านมานี้ เห็นชอบกรอบแนวทางการดำเนินงานเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เพิ่มเติมพร้อมอนุมัติวงเงินงบประมาณจำนวน เจ็ดหมื่นสี่พัน ล้านบาท โดยมีเป้าหมายเกษตรกรที่ได้รับประโยชน์กว่า สี่จุดหกเก้า ล้านครัวเรือนในส่วนของธกสนะคะ ก็ได้มีการเตรียมความพร้อม โดยเร่งตรวจสอบข้อมูลเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร และได้รับสิทธิ์ให้เสร็จภายในวันที่ เจ็ด ธันวาคมนะคะ และเตรียมการโอนเงินให้กับเกษตรกรแต่ละรายตามสิทธิ์ที่ได้รับในวันที่ แปด ธันวาคมนี้ ซึ่งในวันที่ เก้า ธันวาคมนะคะ เงินดังกล่าวก็จะโอนเข้าบัญชีของเกษตรกรโดยตรง โดยเฉพาะเกษตรกรนะคะ ในเขตพื้นที่ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก และภาคใต้ค่ะจำนวนประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด แสนรายนะคะ ส่วนเกษตรกรในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ก็จะเริ่มโอนในวันที่ สิบ ธันวาคมนี้นะคะ ประมาณ เจ็ดจุดห้า แสนรายค่ะ จากนั้นจะทยอยจ่ายตามรอบการผลิตที่แจ้งถึง สิบสาม ธันวาคม โดยคาดว่าในรอบวันที่ เก้าถึงสิบสาม ธันวาคมนี้นะคะ ก็จะสามารถโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรตามข้อมูลที่ได้รับ และผ่านการประชุมของคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลาง อ้างอิงงวดที่ สามถึงเจ็ด นะคะ รวมทั้งสิ้น สามจุดห้าแปด ล้านราย คิดเป็นเงินกว่า หกหมื่น ล้านบาทเลยทีเดียวสำหรับโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเริ่มจ่ายในวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด ธันวาคมนี้ และโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ สาม นะคะ ก็จะเริ่มจ่ายในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ทั้งนี้เกษตรกรนะคะสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ทางแอปพลิเคชันธกส A-Mobile นะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และจะมีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าบัญชีผ่าน ไลน์ Official บี เอ เอ ซี Family กรณีที่ลูกค้าสมัครใช้งาน บี เอ เอ ซี Connect รวมถึงสามารถเบิกถอนเงินสดผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ของธกสทั่วประเทศค่ะ จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับข่าวธกสยืนยันจ่ายเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว เก้า ธันวาคมนี้ ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ว่าเราจะมีข่าวดีๆเกี่ยวกับโครงการของรัฐบาลอะไรมาฝากกัน ขอบคุณค่ะ